สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้นกยูงก็อยู่ที่แลนด์มาร์คนั่นเองนะคะ ขององค์พญาศรีสัตตนคราชนะคะ ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะ ที่ตอนนั้นเคยมากับลุงนะเนาะแล้วนกก็เคยมากับครอบครัว อันนี้นกก็มาเที่ยวอีกรอบนะคะ ก็จะเข้าไปไหว้ องค์ปู่นะคะ ก็ตรงนี้เลย นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ ไม่ค่อยมีแดด เดี๋ยวนกจะเข้าไปใกล้ๆนะ เข้าไปดูใกล้ๆนะ นิดนึงนะ นี่นะคะ พญาศรีสัตตนาคราชนะคะ วิวดีนะคะ สวยงาม เดี๋ยวน้องจะไปข้างๆนะคะ ลูกผมเกิดใหม่เยอะมาก นี่พาพี่ๆนะคะ มาเดินชม ริมโขงไปด้วยกันนะคะ โอ้เห็น ความรู้สึกอะเวลาเจอแบบนี้ค่ะแบบ มีความรู้สึกหวั่นๆยังไงไม่รู้นะคะ เจอแม่น้ำแบบแม่น้ำโขงแบบนี้ อ๋อ นี่มีการ จะก่อสร้างอะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ หวานกันจังเลย <laughs> หวานกันจังเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็น ริมแม่น้ำโขงนะคะ ตรงนั้นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือฝั่งลาวนั่นเองนะคะ น่าไปมากๆเลย มองอยู่ตรงนี้ก็คือแบบ น่าไปค่ะ ประเทศลาวเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ บรรยากาศดีค่ะ หวานกันจัง ซูมความหวาน ซูมไม่ได้ เอาซูมไม่ได้ มีวัวหนูนกไม่แน่ใจว่าวัวหรืออะไรคะตรงนั้น แดดก็ไม่ค่อยมีนะคะบรรยากาศดีนะวันนี้ เดินรมชมวิวนะคะ มีเครื่องลงเครื่องรางด้วยนะคะ มีที่ถ่ายรูปให้ด้วย ก็คือตรงนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดินไปอีกฝั่งโน้น ลูกผมนกเกิดขึ้นเยอะมากเลย เดี๋ยวพาเดินดูให้รอบๆ แดดเริ่มมาแล้วนะคะตอนนี้ เตะเลย แดดจ้า มีภูเขาด้วยเห็นไหมคะ ภูเขาประเทศลาว โอ้นี่ น้องวัวเลยนะน้องวัวใช่ไหม น้องวัวนะคะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ น้องวัวเหมือนกันใช่ไหม โอ้ยอันนี้เป็นหัวใจ โอ้ยฮ้อน เราขออนุญาตเข้าไป ร่มหน่อยนะคะ ร้อน หาที่นั่งสักนิดนึง เนี่ยค่ะ เหนื่อยร้อน ก็นั่งสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็ค่อยกลับนะเป็นลานพนมนาคานะคะ ก็ตรงนี้ที่เขียนว่าลานพนมนาคานะคะ นี่เอา นี่นะคะ ร้อน วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะขออนุญาตเนาะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะก็แต่ว่าเหมือนมีมาเรื่อยๆนะคะ เห็นเพื่อนบ้านฝั่งลาวด้วยนะโหใกล้มาก เฮ้ยนกเพิ่งรู้ว่ามันใกล้มากเลยนะคะเนี่ยเพิ่งมานั่งสังเกตดู แล้วก็ภูเขาก็เยอะนะคะ แต่ไม่ทราบว่า ตรงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับลานพญานาคตรงนี้ว่าเป็นจังหวัดไหนของประเทศลาวนะคะ อันนี้ไม่ทราบนะคะ นี่เนาะก็นั่งนะคะ ก็บรรยากาศดีลมก็เย็นนะคะ พักผ่อนหย่อนใจ สบายใจ ลุงก็เห็นว่าลุงไปบวชเนาะเป็นบวชแบบว่าบวชขาวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าลุงบวชกี่วันนะที่วัดดานนะคะ ก็ น่าจะเป็นความตั้งใจของลุงตั้งแต่นานแล้วนะคะ ว่าลุงอยากแบบ ถ้า อะไรอย่างเงี้ยลุงจะไปบวชขาว ก็น่าจะเป็นดั่งใจของลุงแล้วเนาะที่ได้บวชขาวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าลุงบวชกับใครบ้าง มีพี่อ๋อหรือเปล่าน่าจะมีพี่อ๋อแล้วก็ลุงจิมเนาะน่าจะประมาณนั้นนะคะ นี่ก็ นกก็ไม่รู้รู้แต่ว่าลุงไปบวชขาว ตั้งแต่วันที่มีงานแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจแชมพูสระผมเนาะหรือจะเป็นเซรั่มโซนะคะเซรั่มคู่ช่วยฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงนะคะ สิว แล้วก็ใครที่เคยหน้าพังหรือว่าแพ้ง่าย ใช้ได้รับรองว่าใช้ได้แน่นอน เพราะว่านกเคยหน้าพังมาก่อนแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ 6-7 เดือนเลยตัวนกนะ แต่บางคนอาจจะ 6 เดือนถึงปีนะคะ ก็ระยะเวลาอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ให้สภาพผิวหน้าเราเนาะค่อยๆ ค่อยๆฟื้นฟูนะคะ ก็ให้เวลาเป็นตัวช่วยนะคะ ส่วนแชมพูก็ช่วยเรื่อง บำรุงผมให้แข็งแรงรังแคขจัดรังแคนะคะ แล้วก็ลดผมร่วง แล้วก็ทำให้ผมเราดกดำแล้วก็ยาวเร็วด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรของสมุนไพรด้วยเนาะเป็นสูตรที่ปลอดภัยรับรองปลอดภัย 100% แน่นอนนะคะ มีอย.นะคะ ไม่ว่าจะทั้งแชมพูแล้วก็เซรั่มทาหน้านะ เซรั่มเนี่ยจะเป็นเซรั่มสูตรของคุณหมอนะคะ รับรองปลอดภัย 100% แน่นอนค่ะ ส่วนแชมพูราคาขวดละ 350 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ เป็นโปรโมชั่นเนาะแต่ก่อนราคาแต่ก่อนโปรคืออยู่ที่ 490 บาทนะคะ แต่โปรโมชั่นเลยคือตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ขวดละ 350 บาทนะคะ ส่วนเซรั่มโซซื้อคู่กันแล้วก็ราคาอยู่ที่ 198 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ใครที่สนใจก็ add มาที่ไลน์แอดนกได้เลยนะ @slm2980w นะคะ @slm2980w นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย